มาถึงข้อ 9 ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัด 1.4 ครับ เขาบอกว่ากำหนดจุด A จุด B จุด C มีพิกัดตามนี้ A เป็น A1 A2 B เป็น B1 B2 C เป็น C1 C2 เป็นจุดบนระนาบ x y จงแสดงว่าจุด A B C อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันก็ต่อเมื่อ เดของ A1 A2 1 B1 B2 1 C1 C2 1 เท่ากับ 0 พิสูจน์ไงเอ่ย พิสูจน์ไง แล้วก็พิสูจน์ตามแบบข้อ 7 ก็ได้เนาะ จากข้อ 7 เนี่ยเราเคยรู้มาว่ามันคือ x y a b c d 1 1 1 เท่ากับ 0อันเนี้ยก็คือถ้าเกิดครูหาเนี้ยมันจะเรียกว่ามันเป็นสมการที่ผ่าน จุด A B แล้วก็ C D ถูกป่ะ ข้อนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่า3จุดมันอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันน่ะถ้าเราแทน x y ด้วย c แทน x y ด้วยอีกจุดหนึ่งอะ ถูกป่ะมันก็จะเป็นจริงถูกไหมเพราะว่า x y มันก็คือจุดใดๆบนเส้นตรงนั้น เมื่อแทนไปก็จะได้ว่าอันนี้ก็เป็นจริงเพราะฉะนั้นเราก็พิสูจน์ตามแบบ ในข้อ 7 ก็ได้ก็คือ เราก็มีจุด3จุด พิสูจน์ตามแบบข้อ 7 เลยแหละแล้วก็แทน x y เข้าไปอีกอันหนึ่งก็จบ ก็คือมีจุด3จุดใช่ไหมแล้วก็ เลือกมา2จุดก่อนหาสมการเส้นตรงที่ผ่าน2จุดนั้น จากนั้นเราแทน x y ด้วยอีกจุดหนึ่ง เราก็บอกว่ามันเป็นจริงเพราะว่ามันอยู่บนระนาบเดียวกันและอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน x y เป็นจุดที่อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อแทนเข้าไปแล้วก็จะเป็นจริง งงไหมเอ่ย อย่างอันนี้สมมติถ้าเราพอดจุดออกมามันก็จะได้ประมาณนี้ถูกปะอย่าง3จุดในแนวเส้นตรงเดียวกัน ประมาณนี้สมมติว่ามันตรง3จุดเป็นจุด A จุด B จุด C เราก็เลือกมา2จุดสมมติเราเลือกจุด B กับจุด C จากนั้นเราก็หา2จุดนี้ว่า สมการมันคืออะไรถูกไหม เราจะได้ว่ามันคือ อยู่ในรูปนี้ถูกปะ คล้ายๆกับรูปนี้ก็คือเป็น x y เป็น b 1 b 2 c 1 c 2ได้ออกมาในรูปนี้ จากนั้นเราบอกว่าเราก็เขียนบอกเขาว่าเราแทน x y ด้วยจุด a 1 a 2ที่อยู่ บนระนาบ x y และ อยู่ บน เส้นตรง เดียวกัน ก็คือแทน a 1 a 2เข้าไปใน x y เราก็บอกว่ามันเป็นจริง ก็ได้ หรือจะทำตามแบบข้อ8ก็ได้ที่เขาบอกว่า พอจุด3จุดถูกปะเราเอามาหาเนี้ยมันคือการหาพื้นที่ถูกปะ พื้นที่ของจุด3จุด มันจะเท่ากับ0ได้กรณีเดียว คือเมื่อลากเส้นเชื่อมระหว่างจุด3จุดเนี่ย เราจะได้ว่ามันเกิดได้2กรณีถูกปะ เกิดเป็นเส้นตรง กับเกิดเป็น สามเหลี่ยมแน่นอน ถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมก็คืออะไรจะหาพื้นที่ได้ถูกปะ มีพื้นที่ ก็คือไม่เท่ากับ0ถูกไหมเอ่ยถ้าเกิดว่าจุด3จุดไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกัน ไม่อยู่ ระนาบ เดียวกัน แล้วก็ไม่อยู่เส้นตรงเดียวกัน จุด3จุดไม่อยู่ในบนเส้นตรงเดียวกันจะได้ว่าเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งเราจะหาพื้นที่ได้ถูกไหมแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในบนเส้นตรงเดียวกันเนี่ยเราจะได้ว่าพื้นที่เท่ากับ0ซึ่งวิธีการหาอย่างเงี้ยก็คือการหาพื้นที่ของจุด3จุด ถูกไหมของเส้นที่ ของรูปที่ลากเกิดจากการลากเชื่อมระหว่างจุด3จุด เพราะฉะนั้นในเมื่อพื้นที่มากกว่า0แสดงว่ามันเป็นเส้นตรงเดียวกัน ก็คือพื้นที่เท่ากับ0นั่นเอง ก็จะจบข้อ9เรียบร้อยแล้วนะครับ